เรียนท่านประธานที่เคารพผมคมเดช ไชยศิวามงคลพรรคเพื่อไทย ท่านครับเมื่อเช้าผม อภิปรายกระทู้สด เรื่องนี้พอดี ฝากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเลยว่า ปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องวิทยุชุมชน ที่ อยากให้ท่านตรวจสอบคือ การแสดงความคิดเห็น ของผู้เข้าร่วมความคิดเห็นเนี่ย ซึ่งมันย้อนแย้งกันมากที่ว่าการที่ท่านออกใบประกาศมา6ฉบับนะ จากวันที่22มันมีผู้ เห็นด้วย293คนเนี่ย ผมอยากให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบข้อมูลตรงนี้เลย ถ้ามันย้อนแย้งกันมีความผิดอะไรก็ให้ท่านดำเนินการด้วยตรงนี้ อันนี้เป็นประเด็นแรกที่ต่อเนื่องเพื่อจะให้ใช้เวลาทางสภาสั้นเข้า ประเด็นที่สองเนี่ย ท่านประธานครับฝากทางรัฐบาลเลย ว่า ตัวองค์กรเนี่ย หรือว่า ตัวองค์กรของประเทศเนี่ย เกี่ยวกับคลื่นความถี่ต่างๆเนี่ย กับเรื่องพลังงานเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์มหาศาล ในทำนองเดียวกันที่ทางระบบสภา ที่มีอำนาจ ทางนิติบัญญัติตุลาการและบริหารเนี่ย มันต้องถ่วงดุลกัน คิดว่าตัวบุคลากร7คนที่เป็นคณะกรรมการเนี่ย ควรจะมีการผ่าตัดและปรับโครงสร้าง ให้มีการถ่วงดุลกัน มากกว่านี้ เพราะว่า ผู้ที่ได้รับการเสนอรายชื่อแล้วผ่านกระบวนการของมันเนี่ยเราก็เห็นว่า ตัวอำนาจ ทางสภาสูงเนี่ย สูงจนขนาดว่า ชี้เป็นชี้ตายได้ ตั้งบอร์ดขึ้นมามีแต่นายพลหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นตัวองค์กรที่เราเรียกว่าองค์กรกลาง มันไม่ใช่กลาง มันเป็นรีโมท มันเป็นรีโมทของฝ่ายบริหารหรือเป็นรีโมทของ ผู้มีอำนาจ แล้วถ้ามีอำนาจที่ไม่ชอบมาพากล หมายถึงมีอำนาจ ในลักษณะพิเศษ หรือมาจากระบบเผด็จการเนี่ย มันลำบากมากเพราะว่า อย่างคำถามสุดท้ายวันนี้ที่ผมถามทางรัฐมนตรีเนี่ยที่ท่านตอบว่า ถ้า การประมูลคลื่นอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ารัฐได้ประโยชน์มาก ถ้ารัฐได้ประโยชน์มากก็ต้องเลือกคนนั้นไอ้นี้ตัวแนวคิดแนวเนี้ย มันเป็นลักษณะที่ว่า ท่านไม่เข้าใจ ระบบการบริหารบ้านเมือง หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ ท่านไม่ได้เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง คือไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ถ้าท่านเอารัฐเป็นตัวตั้งเอารัฐบาลเป็นตัวตั้ง ทางรัฐบาลอยู่ได้ แต่ประชาชนอยู่ไม่ได้อันนี้ลำบากครับ ก็เสนอแนวทาง2ประเด็นหลักๆนะครับ อยากให้ผ่าตัดอยากให้มีการถ่วงดุลมากกว่านี้ และขอให้ตรวจสอบ เกี่ยวกับ ระบบ การแสดงความคิดเห็นเพราะว่า เชื่อว่ามันไม่เป็นไปตามความสุจริตครับ